อ่ะมาแล้วครับนี่คือ Quiz and Luck เกมง่ายๆครับตอบคำถาม3ข้อนะครับต่อสัปดาห์นะครับเพื่อชิงสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลนะครับมากมายนะครับสูงสุดกว่า100บาทบวกบวกทุกเดือนนะครับย้ำหลายรอบมากนะฮะบาทบวกบวกทุกเดือน100บาทบวกบวกทุกเดือนนะครับจะบอก1บาทซะเลย <laughs> เหมือนจะโกงเขาอ่ะ นะครับกติกาก็คือนะครับเดี๋ยวคุณนะคะจะต้องนะครับตอบคำถามนะครับผ่านทางช่องแชทนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับส่วน Twitch นะครับเดี๋ยวเราจะมีระบบทายผลขึ้นมานะครับให้คุณเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ลงด้วยโฟโต้เคนที่คุณมีนะครับและถ้าคุณตอบถูกคุณจะได้ สิทธิ์นะครับลุ้นรางวัลนะครับตามจำนวนโฟโต้เคนที่คุณลงนะครับแต่ละข้อจะมี3ตัวเลือกนะฮะแต่ละข้อมี3ตัวเลือกโดยข้อ1นะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับหนึ่งในรายการของ Fourtytv ในรอบ7วันนะครับแต่ถ้าบวก อาทิตย์นี้ด้วยก็ประมาณสัก10วันนะฮะอ้าวข้อ2จะเป็นคำถามความรู้ทั่วไปนะครับเราใบ้ไว้แล้วว่าเป็นฮาวายนะครับส่วนข้อ3จะเป็นคำถามวัดดวงนะครับ ทายว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ คุณผู้ชมทาง Twitch นะครับก็พิดิกนะครับเดี๋ยวจะมีระบบทายผลอย่างที่บอกนะครับว่าคำตอบไหนถูกต้อง นะครับเมื่อเลือกข้อได้แล้วนะครับจะต้องลงเดิมพันตามโฟโต้เกนที่คุณมี นะครับ มีมากก็ลงมากมีน้อยก็ลงน้อยนะครับถ้าถูกก็ได้ตามได้ติดนะฮะตามโฟโต้เกนที่คุณลงไว้นะครับ ตั้งแต่ 1,000 ลงน้อยกว่า 1,000 ได้1สิทธิ์ 1,000 ขึ้นไปได้2สิทธิ์หลักหมื่นได้3สิทธิ์หลักแสนได้5สิทธิ์1ล้านขึ้นไปได้10สิทธิ์นะฮะถ้าตอบผิดโฟโต้เคนที่คุณนะครับลงไว้ก็จะแบ่งให้กับคนที่ถูกทั้งหมดนะฮะส่วน Facebook YouTube นะครับพิมพ์ #QNL ตามด้วยเลขคำตอบนะครับ1 2 หรือ3ยึด เราจะยึดเพียงคอมเมนต์แรกที่คุณเขียนเข้ามานะครับในข้อนั้นๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะขีดไว้ให้ขีดขีดขีด ขีดนะครับถ้าคุณถูกคุณได้1สิทธิ์ตอบผิดไม่มีอะไรครับ นะครับซึ่งจะเป็นแค่2ข้อแรกส่วนข้อรักนะครับสิทธิ์ทั้งหมดที่คุณได้ในข้อนั้นจะคูณ2ทันทีนะครับและสิทธิ์ทั้งหมดจะไปทำอะไรนะครับเราจะนำสิทธิ์ทุกคนนะครับทั้งหมดนะเอาไปสู่ในวงล้อจับโชค วงล้อจับโชคนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่25นี้ นะครับยิ่งสิทธิ์คุณสุดยิ่งสิทธิ์คุณมาก ช่องในวงล้อของคุณก็จะมีเยอะมากเท่านั้น นะครับโดยเราจะจับทั้งหมด5รางวัลนะครับ มี10บาท3รางวัล20 1รางวัล50บวกสตาร์แจ็คพอตที่สะสมกันตลอดทั้งเดือนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ยังอยู่ที่50บาทอยู่ นะครับและใครก็ตามที่ได้อย่างน้อย1สิทธิ์นะครับรับเลย1บาทแต่จะมี1คนที่จะไม่ได้ไปนะครับ1บาทนี้นะฮะ อ่ะ เอาละครับแต่ถ้าใครแชร์ไลฟ์นี้นะครับลง Facebook พร้อมติด #quizandluck นะครับหรือ Fourtytv44 ก็ได้จะได้รับ1สิทธิ์นะครับเพิ่มเข้าไปเป็นโบนัสนะครับอ้าว ใครพร้อมแล้วพิมพ์เลข4เข้ามาหน่อยครับ วันนี้ไม่มี star jackpot นะครับผมเนี่ยแหละจะเป็น star jackpot ให้ทุกคนเอง <laughs> นะฮะ พิมพ์4ครับ4ครับไม่ใช่1ครับ4ครับ นะครับมาเป็นเลข1ไทยเลยเชียวนะครับพิมพ์4นะครับพิมพ์4เลข4นั่นแหละถูกต้องนะครับ IV ก็มานะครับเป็นเลขโรมันเลยอะไรครับเนี่ยเอ้า มาไม่เนื้อทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราจะ let's go นะฮะ ข้อที่1ครับ ข้อที่1นะครับถามว่าผมจำได้ไหมไม่ได้หรอครับว่ามาจากอะไรอ่ะดูกันเอาเองนะฮะคำถามข้อที่1นะครับเราถามว่า ใน The Swan Hour ตอนมวยมหาศึกหรอใครเป็นฝ่ายชนะ ได้ดูกันหรือเปล่านะฮะ ระหว่าง ซุปเปอร์เติร์ดหมัดทะลวงไก่ทอด เมฆเซซีบารมีปีใหม่ หรือ ไอ้โฟตี้ฟอร์ฟูฟู ครับผม <laughs> 1 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มทำการถ่ายผลนะครับ1 นาทีนะครับเวลา1 นาทีเท่านั้นนะครับ ใน Facebook YouTube ฮะถ้าผมพิมพ์ใน YouTube ถ้าผมพิมพ์ขีดนะครับถือว่าหมดเวลานะครับ เดี๋ยว Facebook ก็ด้วยสินะ ใช่ นะฮะ อ่ะ แชทขึ้นมาก่อนเอาแชทขึ้นมานะครับจะได้บันทึกไว้ได้นะอ่ะ ใน twitch ตอนนี้นะครับ ใครไล่เปิดทันนะครับถือว่าคุณโชคดีนะครับซึ่งเราก็ดูมีให้ดูย้อนหลังนะฮะที่ YouTube Fourtytv นะครับ เร็วครับเวลาจะหมดแล้วครับ เวลาจะหมดแล้วครับอีกนิดเดียว แล้วก็เร็วครับเร็วครับแล้วก็หมดเวลา ทันกันไหมทันกันไหม เฮ้ย Facebook มีนะ Facebook มีนะ Facebook มีนะ ก็ถือว่ายังดีนะฮะ ก็ถือว่ายังดีนะมี Facebook YouTube นะครับมี2คนเหมือนกันมี2คนเดียวกันนะฮะตอบ1กันหมดนะครับส่วนทาง Twitch นะครับมีคุณส้มโอนะครับแล้วก็คุณสมพศนะครับลงข้อ1คนละหมื่น อ้าวมาไม่ทันเอ้ยไม่เป็นไรมี2ข้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมี2ข้อ นะฮะ ข้อนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไร นะฮะ และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ซุปเปอร์เติร์ดมัทะลุไก่ทอด นะครับ Twitch รอดกันหมดนะครับทุกคนถูกกันหมดเลยนะครับยินดีด้วย นะฮะอ่ะ ใครไม่ทันงวดนี้นะครับมี2ข้อฮะไม่ต้องเป็นห่วง อุ้ยขออภัยฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตทารี่คะแนนนะครับรวมผลคะแนนสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่เราชัดไว้แล้วนะครับเราบันทึกไว้หมดแล้ว นะ เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค เวฟ นี่มันต้อง นะฮะเราบันทึกไว้หมดนะครับนี่มีคุณลุงกับคุณโสพจน์นะครับใน Facebook นะครับได้ไป YouTube นะฮะก็มีคุณโสพจน์นะครับแล้วก็บีเนอร์ก็ได้ไปนะครับคุณลุงนะฮะขออภัย <laughs> นี่ฮะขออนุญาตนะฮะYouTube มี Facebook นะครับก็รับคนละ1สิทธิ์ไป คนละ1สิทธิ์นะ ส่วน Twitch นะครับก็จะมีคุณส้มโอแล้วก็คุณ นะครับโสพจน์นะครับก็อีกคนละ นะครับหลักหมื่นเท่าไหร่หลักหมื่นได้เท่าไหร่นะฮะ30นะครับ <laughs> หลักหมื่นได้30นะครับ นี่ หลักหมื่นได้30อ่ะเตรียมครับข้อ2นะครับนี่เรายื้อไว้ให้นะครับเผื่อใครเพิ่งมานะฮะเรายื้อไว้ให้อยู่นะครับเพราะนั้นรอกระตอบ รอเลยนะครับเตรียม standby ไว้ให้พร้อมนะครับ สำหรับข้อต่อไปข้อที่2นะฮะ เรากดข้อ1ไปแล้ว ดูแค่ผ่านๆเดี๋ยวทันตะเปิดป้ายมวยพอดี นะครับอ่ะ จบไปข้อ1นะครับอ้าว ข้อ2ครับเราใบ้ไว้แล้วนะครับว่าเป็นฮาวาย แต่ใครมาตอนนะครับไลฟ์ช่วงแรกๆนะครับก็ นะฮะถือว่าคนโชคดีมาก นะฮะ อ่ะ คำถามของเราก็คือ พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนมีต้นกำเนิดมาจากชาวอะไร นะครับชาวอะไรนะฮะ อเมริกา แคนาดา อิตาลี1 นาทีนะครับเหมือนเดิม1 นาทีเหมือนเดิมนะครับเอ๊ะขออนุญาตอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ YouTube อย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งอะไรนะฮะขออนุญาตพิมพ์ขีดไว้ก่อนนะครับคัดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีปัญหากันอีก <laughs> นะฮะ ขีดไว้ขีดไว้ปั้ง โอเคเราขีดไปหมดแล้วนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ทายผลครับ พิซซ่าฮาวายเอียนมีต้นกำเนิดมาจากชาวอะไรนะครับเราถามสัญชาติของคนนี้ นะครับ แต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่า เขาจริงๆแล้วเนี่ยคนนี้ไม่ได้เป็นคนชาตินี้ตั้งแต่กำเนิดนะเขาเป็นคนที่อพยพมาอีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งเขา เดี๋ยวนะฮะ <laughs> เขา โอเค ตอนนี้ไม่เริ่มตอบกันเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ เวลาจะหมดยังออกก็ใกล้แล้วน่ะใกล้แล้วนั่นน่ะนะฮะ อ้าวข้อ2มากันเยอะพี่เลยมากันเยอะเลยฮะ มีใครจะลงข้ออื่นไหมฮะ มีไหม ข้อนี้ยังสิทธิ์เท่าเดิมนะครับ เหมือนกับข้อที่แล้วแต่ข้อหน้านี้4คูณ2นะครับอ้าว โอเคหมดเวลาพอดี ขีดไว้ก่อนขีดไว้ก่อน นะฮะเอ้า ไม่น่าแตกแถวกันนะฮะตอบ2กันหมดเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับตอบ2กันหมด นะฮะเอ้า เดี๋ยวโชว์ให้คนดูคนอื่นเขาดูหน่อยนี่2 4 คนนะครับ ใน Twitch นะครับ YouTube กับ Facebook อย่างกัน2คนเช่นกัน นะครับและคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อ 3ไม่มีทางนะฮะ <laughs> เพราะโกรธมากนะคะถ้าทำอย่างนั้น แคนาดาครับผมข้อ2ฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอพยพมาจากกรีกชาวกรีซนะครับอพยพกรีซมาจากกรีซนะฮะเป็นคนกรีกนี่แหละแต่ว่ามาอาศัยอยู่ในแคนาดา นะครับก็คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมานะครับสำหรับพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะฮะ เอาละครับ ตอนกดหลอกตะดุ้งเลย <laughs> อ้าวมานะครับตัวพจน์100,000นะครับได้50นะครับ บวก50นะ คุณปาล์ม30คุณส้มโอนะครับ30คุณปาล์ม30นะครับส้มโออีก30นะฮะ ขออนุญาตนิดนึงครับ ขออนุญาตนิดนึงครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วไอแผ่นที่ใช้ Account Twitch คนละอันที่เล่น Quiz and Luck ที่ผ่านมา สามารถเล่นทำได้อยู่หรือเปล่าครับ เอ เอาละครับยังไงดี คือถ้าได้รางวัลทั้งคู่ถ้าได้รางวัลคุณได้มากกว่า1 2บัญชีแล้วมากกว่า1บัญชีนะครับถ้าเกิดว่าบัญชี twitch คุณใช้2ตัวแต่เผอิญว่า คุณก็ได้รางวัลทั้ง2บัญชีเลยนะครับเราให้คุณยืนยันสิทธิ์ได้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับ นะคะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าเวลาถ้าคุณได้ทั้ง2บัญชีเนี่ยคุณยืนยันได้แค่บัญชีเดียว คือถ้าจะ ได้แค่บัญชีเดียวครับนอกนั้นคือว่าถ้าคุณจะยืนยันสิทธิ์ต้องใช้ชื่อคนอื่น หรือว่าก็จะเข้าบัญชีคนอื่นหรือยังไงก็ตามนี้สุดแล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่า หนึ่งคนได้แค่ หนึ่งคนเวลาได้รางวัลยืนยันสิทธิ์แค่บัญชีเดียวเท่านั้น <laughs> นะฮะ นะอันนี้ขออภัยนะครับ นะถ้าคุณจะเล่นมากกว่า1บัญชีนะต้องเป็นชื่อคนอื่น นะครับแล้วเวลายืนยันสิทธิ์ก็ใช้ชื่อคนอื่นต้องชื่อคนอื่นด้วยเหมือนกัน นะครับจะใช้ชื่อตัวเองซ้ำไม่ได้ <laughs> นะอ่ะ นะฮะอ่ะคุณส้มโอนะครับเมื่อกี้บอกแล้ว30นะครับก็คุณแล้วก็คุณพักนะครับ20นะฮะแต่ผิวเฉียดมากนะครับ20นะฮะอ่ะ ส่วนทางนะครับ YouTube นะฮะ YouTube อ๋อนี่ได้อีก2ได้อีก1สิทธิ์นะครับได้อีก1สิทธิ์แล้วก็คุณ beginner อีก1 beginner อีก1สิทธิ์ นะครับเอ๊ะเหมือนผมจะเขียนกลับกัน <laughs> แป๊บหนึ่งนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> มัน เดี๋ยวเมื่อกี้มาเป็นแบบนี้ เว็บ สักครู่นะฮะตอนนี้เหมือนเราเหมือนกันคำนวณคะแนนอาจจะพลาดนิดนึง นะครับอันนี้ขอความชัวร์นะครับอ่ะอ๋อนี่มาแล้วคุณ พดอีก1สิทธิ์แล้วก็มีพักกทรอีก1สิทธิ์ อ่ะ เอาล่ะผมว่าได้แล้ว นะเอ้าข้อสุดท้ายข้อรักนะคะเตรียมตัว <laughs> ผมเหลือ 3,000 ลงได้แค่นี้แหละ นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับข้อนี้ข้อสำคัญนะครับ2อาจจะเป็น4ก็ได้ ถามว่าวันนี้เล่นอะไรนะครับอย่างที่เราบอกอะฮะพิซซ่าฮาวาย นะครับสิ่งที่คนอิตาลีเกลียดที่สุดก็คือการมีสับปะรดบนหน้าพิซซ่า นะฮะซึ่งแน่นอนฮาวายคือหนึ่งในนั้นเพราะไม่มีสับปะรด เราจึงต้อง นะครับ เอา ส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆไปใช้โดยที่ห้ามใช้สับปะรดเด็ดขาด นะครับ วันนี้ผมจะมาหมุนวงล้อครับรับวัตถุดิบไปใช้เอาไปทำพิซซ่า โดยกฎข้อห้ามของเรามีอย่างเดียว ห้าม หยิบ ห้ามหยิบเลยนะ <laughs> ใช้คำว่าห้ามหยิบห้ามหยิบสับปะรดออกมา นะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างการไอ้นี่นะครับหาก่อน อ้าวแล้วทำไมไม่ขึ้น โย <laughs> โยโยโยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวนะPowerPoint Graphic ใช้อันนี้เทก่อน ใช้นี้เทไปก่อน นี่ฮะวงล้อของเราอยู่ตรงนี้ นะครับถ้ามันจางๆนะครับขออภัยนะครับเราตัดสกรีนนะครับนี่แล้วมันจะมีชื่อวัตถุดิบต่างๆนะครับทั้งหมดประมาณ9ชื่อนะครับ19ชื่อ10ชื่อ นะครับหน้าที่ของผมก็คือ ผมจะต้องเอาส่วนผสมที่ไม่ใช่สับปะรดออกให้หมดนะครับได้เหลือสับปะรดไว้สุดท้ายซึ่งเราจะไม่เอา <laughs> ถ้าผมได้หยิบสับปะรดถือว่า game over เลยนะครับคนอิตาลีจะมาตีผมทันที <laughs> นะครับเกมนี้ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ โดย เกมของ Star Jackpot ครับ ถ้าผมหยุด ถ้าผมหมุนแล้วไม่โดนสับปะรดได้ครั้งละ2 บาท ถ้าออกได้หมดเลยโดยที่ไม่เจอสับปะรดไล่30 บาทเข้า Star Jackpot นะครับ1ครั้งได้2 บาท นะฮะเอาออก1วัตถุดิบได้2 บาทเอาออกได้หมดเลย9รับ30 บาท ส่วนคำถามของทุกคนนะครับอยู่ตรงนี้ครับ คำถามของทุกคนนั้นอยู่ตรงนี้ครับผม นั่นก็คือ โยแล้วทำไมไป เดี๋ยวเร็ว นี่ฉันต้องทำอย่างไรสักอย่างแล้ว โอเคกลับมาแล้วค่ะ คำถามคือผมจะหมุนได้สับปะรดตอนไหนระหว่างหมุนครั้งแรกถึงครั้งที่4ครั้งที่5ถึงครั้งที่9หรือเหลือไว้เป็นตัวสุดท้าย ถ้าหมุนครั้งที่9แล้วโดนก็คือว่ามันยังเหลืออยู่2อัน ถ้าเหลือไว้บนเป็นตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัวที่10นะครับ ซึ่งใช่ครับผมหมุนทุกครั้งโดนอะไรเอาออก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 ไปเรื่อยๆนะ <laughs> เพราะนั้นช่องจะกว้างกว้างกว้างขึ้นเรื่อยๆ นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับอ่ะ2 นาทีนะข้อนี้2 นาทีนะ อ่ะเลือกผลลัพธ์ก่อน นะครับ2 นาที ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว พร้อมหรือยังทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมไหมนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ทายผลครับ มาแล้วทายผลแล้วครับ เอาละทุกคนจะว่ากันอย่างไรนะครับที่ผมจะดวงดีแค่ไหน คิดว่าผมจะดวงดีแค่ไหนกันเชียว นะฮะ ทาย Twitch นะครับได้ติดตามที่คุณลงทาย Facebook YouTube ถูกได้2สิทธิ์ครับ ถูกได้2สิทธิ์ครับ มีเวลา2นาทีเลยนะครับ ตอนนี้ทาง Twitch เสียงแตกแล้วนะครับ ทาง Twitch เริ่มเสียงแตกครับQNL 02นะครับอ่ะก็ถือว่าข้อ2เหมือนกันนะครับถือว่าให้ ขอให้รู้พอนะครับแต่ <laughs> ขอให้รู้ว่าคุณตอบข้อไหนนะครับถ้าพิมพ์เลข4 5 6อันนี้ไม่ได้นะครับถือว่าไม่ให้ อ่ะ ตอนนี้เหมือนจะผ่านไปครึ่งทางกันนะครับสำหรับเวลาในการตอบนะฮะ ใครเพิ่งมาตอนนี้ยังลงได้นะครับคิดว่าผมจะหมุนวงล้อนะครับลงสัปปะรดตอนไหน ลงสัปปะรดตอนไหน นะเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน อันนี้ก็ได้เว้ย อันนี้ก็ได้นี้ก็ได้ นี่ไม่ใช่ อันนี้ฮะอันนี้ฮะ คือหมุนลงอย่างอื่นก็เอาออกเอาออกนะฮะแต่ถ้าเจอลงสับปะรดนี่เลิกกันเลย นะ หมดเวลานะ หมดเวลานะครับ คุณสมโอคุณพักครับข้อ1คุณส้มโอคุณปาล์มข้อ2ข้อ3ไม่มีFacebook นะครับมี1 1คนมี2 2คน YouTube มี1 2คน ถ้าออกข้อ3นี่หาจะหากันไหม <laughs> นะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ถ้าออกข้อ3มีข้อดีฮะแจ็คพอตเพิ่ม30 บาทแต่ไม่ดีคือไม่มีใครถูกเลย <laughs> นะฮะไม่มีใครได้ติดเพิ่มติดทุกคนเท่าเดิม มาเริ่มกันเลยครับ ครั้งแรก เอ้ยเอางี้ดีกว่า shuffle ก่อนไหม shuffle ก่อนไหม ให้โอกาสทุกคนอ้าวกี่ทีดีกี่ที <laughs> ให้โอกาสแล้วนะให้โอกาสนะกี่ที สี่โอเคสี่สี่ สี่นะครับ ไป หนึ่งสองสามสี่อ่ะ จะหมุนแล้วนะ หนึ่งสองสาม ได้อะไรได้อะไรได้อะไรเดี๋ยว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 ไปอีกไปอีกไปอีกไป ไม่จริง ไม่จริง อะไรครับเนี่ยมีตั้ง10ช่องไม่ลงไปลงช่องนี้อะไรครับเนี่ยโอ้ย โอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลย อะไรวะ เย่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  fast mode ได้ไง เย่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 เลยอ่ะ เอ้า ข้อหนึ่งนะฮะถูกต้อง นะครับ คนไทยหนึ่งก็ถูกกันไป นะฮะ โอเคถูก นะครับโสพลติ นะครับ20นะครับคุณ นะฮะเย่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  เย่จริงๆนะเนี่ยเย่เลยอ่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งแต่ลืม เอ้าเนี่ยนะ twitch ใครบ้างเนี่ย twitch มีใครบ้างนะอ๋อโอเคดู นะครับสุวพจน์นะครับรับไป30นะฮะคูณ2เป็น60อ่ะ นะครับอ่ะ โอเค รับไปส้มโอคุณส้มโอนะครับไม่ได้อ๋อส้มโอไม่ลงที่ถูกขอไปฮะอ่ะสุวพจน์นะครับรับ30คูณ2เป็น60นะครับเป็น60แล้วก็คุณพักนะครับ2คูณ2เป็น40นะครับบวก40นะครับเมื่อกี้ผมเกือบค่ะขออภัย <laughs> นะฮะ อ่ะแล้วก็ ชาเวฟ บวกแล้ว โอเคเรียบร้อยครับบวกหมดแล้วนะฮะ แม่เพราะนั้นสตาร์แจ็คพอตยังไม่ได้เพิ่มสักบาทนะคะ <laughs> อะไรเนี่ย2 อาทิตย์2 อาทิตย์ยังไม่ได้เพิ่มอะไรสักบาทเลยเหรอ ไม่ บ้าบอคอละครัง ใจคอจะไม่เพิ่มอะไรหรือไง <laughs> เออ อะแต่วันจันทร์หน้านะฮะ ฮะอะไรนะ <laughs> นึกว่าจะได้รุ่นยาวๆ จบเร็วเฉยเลย นั่นน่ะสิครับ แม่ นะอ้าวไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวสิ่งทุกคนที่ได้ในวันนี้นะครับ จะนำไปอัปเดตนะฮะแล้วก็โพสต์ลงนะฮะ Facebook YouTube แล้วก็ Instagram ของ Fourtytv44 นะครับ ว่าใครตอนนี้ได้กี่สิ่งแล้วบ้างนะครับ อ่ะ นะและสัปดาห์หน้านะครับ เจอกันวันที่24 24นะฮะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ติดตามคำใบ้นะครับ ว่าคำใบ้ข้อ 2 จะเป็นอะไรนะครับใน Tech Tonight นะครับพรุ่งนี้เวลาเดิม1 ทุ่มนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่กับ Quiz and Luck นะครับ และขอให้โชคดีนะครับรวยกันรวยกันทั่วหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> อ่า